ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Book Review Shop นะครับ ก็วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ Limited Edition เนาะของ 2 เรื่องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ของแถมจาก Pre-order รอบตุลาคม นะ ก็ผมซื้อทั้งหมด 3 เล่มนะครับ ก็จะได้ราคา 2,000 กว่าได้ของแถม 1,800 นะครับ จะเป็นที่ใส่ clear card นะครับ ของห้องเรียนจราชนนะ จริงๆแล้วเคยได้อันนึงนะครับแต่เป็นของห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคน นะแต่รอบนี้ก็จะได้เป็นอันนี้มานะครับ ก็เป็นที่ใส่ clear card นะครับ ก็ คือเขาก็ทำมารองรับใครที่ซื้อ limited อ่ะ ก็เอา clear card มาใส่ก็จะได้ อีกรูปแบบหนึ่งเนาะผมว่าเขาก็ไอเดียดีนะในการแถมของนะครับ อ่ะวันนี้จะแกะกล่อง 2 กล่องที่เป็น limited นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นมังงะแนว 18 บวกนะก็ตามรีวิวก็คือเซนนะครับ แต่ว่าก็ซื้อนั่นแหละนะครับ แล้วก็เขาจะแถม clear card ด้วย 1 อันพร้อมปกพิเศษครับ อันนี้จะขอไม่แกะแล้วกันนะครับ นี่ครับก็จะแถม clear card เข้ามาอันนึงนะครับ ราคาก็380นะจริงๆถามว่าแพงไหมก็แพงแหละนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าไอ้เล่มอย่างเงี้ยมันขายได้นะครับหมายถึงขายต่อได้นะ ก็เลย ยอมซื้อมานะครับ อ่ะแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องเรียน นะครับเล่ม 4.5 นะ จริงๆต้องบอกก่อนว่าผมซื้อแพ็คใหญ่นะครับ ก็คือแพ็คที่มันแถมป้ายแขวนมาด้วย แต่ประเด็นคือป้ายแขวนยัง ไม่ได้มาส่งนะครับ เหมือนเขาบอกว่าเขาจะมาส่งที่หลัง ก็แต่ว่ามันไม่ถ้าไม่ทำรีวิววันนี้ก็จะไม่ได้ unpack จริงๆนะครับ ก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นทำคลิปวันนี้แล้วกันส่วน ผ้าแขวนเนี่ยคิดว่าไปดูตามในเน็ตได้นะครับเดี๋ยวจะ unpack อันนี้ทีหลังนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอีกเรื่องนึงก่อนครับ อันนี้นะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรกันในห้องเธอนะครับ เป็นเล่มหนึ่งนะจริงๆไม่ได้จะซื้อไม่รู้จักเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่ไปอ่านเรื่องย่อแล้วมันน่าสนใจมากนะครับ คล้ายๆเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเอกกับนางเอกอะมีความสัมพันธ์แบบ FWB ก็ลองไปหาดูแล้วนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็ เลยมันน่าสนใจจริงๆก็เลยซื้อเล่มนี้มา แต่ว่าไม่ได้ซื้อแพ็คใหญ่นะครับ อันนี้ซื้อแค่กล่องมาราคา850 บาท นะครับอ่ะเดี๋ยวจะแกะอันนี้ก่อนแล้วกันนะ ก็แกะไม่ยากนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็แกะ ชอบแกะจากข้างล่างนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร โอเค อ่ะแถม ที่คั่นนะครับ2อันนะ แถมที่คั่น2อันนะครับ แล้วก็หน้าปกเป็นหน้าปก limited เนาะ แต่คิดว่ารูปมันน่าจะอยู่ข้างใน <laughs> อันเนี้ยถ้าหน้าปกจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ เป็นนางเอกคนนี้ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็น อีกคนหนึ่งนะครับ แต่ ถ้าใครดูมังงะบ่อยๆเนี่ย คนผมทองเนี่ยมักจะเข้าวินเนาะ <laughs> ผมไม่ได้ spoil นะ เพราะผมก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอแกะเล่มเลยแล้วกันนะ ชื่อนี่นะครับข้างในก็จะมี Special Short Story ให้ด้วย นะครับ แล้วก็ ไม่เขาไม่ได้แถม clear card เนาะ ไม่มี clear card นะครับ แล้วก็นี่ เป็นหน้าปก Limited เนาะ ก็หน้าปกข้างในก็จะมีด้วยนะครับ ก็จะแถมหน้าปก ปกติให้ด้วยนะครับ ด้านในข้างนอกก็จะเป็นหน้าปก Limited นั่นเองนะ คือ นี่นะครับ ก็โอเคนะ ในราคา 850 มันก็แพงอยู่นะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะสำหรับผมนะ แต่ก็ได้ที่คั่นเป็นที่คั่นแบบแข็งนะครับต้องบอกก่อนที่คั่นแบบ แข็งเป๊กเลย นี่นะ โอเคนะครับ ถามว่าคุ้มอะไรราคาไหมผมบอกว่าฟินิกขายของแพงมากนะครับ ตอนนี้ก็จะไม่ค่อยซื้อแล้วนะครับ เพราะว่ามันโอเวอร์เกินก็ซื้อเล่มธรรมดาดีกว่านะครับ อ่ะแล้วก็มาถึงไฮไลท์วันนี้นะครับ ห้องเรียนนะครับ ที่บอกเลยว่าผมตามเก็บไม่ทุกบล็อกนะบอกก่อน ตามเก็บแค่บางบล็อกนะครับ ที่ต้องบอกก่อนต้องมีตังค์ด้วยนะบางบล็อกไม่มีตังค์ก็ มันต้องทำใจอะ่ะ เพราะว่าเราหมุนเงินไม่ทัน เราจะเอาเงินมาเปย์อันนี้หมดเลยก็ผู้จัดใจมันก็ไม่ไหวนะ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ ชุบ แกะเลยนะครับมี clear card ให้อุ้ย มี clear card ให้2ใบนะ มี2ใบนะครับ นี่ แล้วก็มี เล่มนะครับนี่โอ้โห แล้วก็ข้างหลังจะเป็น short story ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูเลยแล้วกันเพราะผมจะอ่านเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น short story 1เล่มนะครับ จะอยู่ข้างในเนาะ แล้วก็ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นปกพิเศษเนาะหน้าหลัง นะครับ แล้วก็ข้างในก็ยังแถมเหมือนเดิม นะครับ ปกธรรมดา ผมว่า ปกธรรมดาสวยนะ สีเขาเล่นสีสวยมากนะครับ ข้างหลังก็เป็นเรื่องย่อนะครับ ชึบ เดี๋ยวให้ดูข้างในคร่าวๆแล้วกันนะครับ ที่เป็นหน้าสี นี่เนาะก็เนี่ยก็คือปกพิเศษคือเอามาจากข้างในแหละ ถ้าใครคิดว่าแบบมันไม่จำเป็นจะต้องซื้ออะ สำหรับผมมันก็ไม่จำเป็นจริงนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นภาพหายาก เพราะว่าเป็นภาพจากในหนังสือถูกปะ แต่ที่ผมซื้อเนี่ย เพราะว่าผมชอบเรื่องนี้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ผ้าแขวนจะเป็นลายนี้นะ เนื่องจากผมเห็นเป็นผ้าแขวนเคนะครับ ผมก็เลยซื้อมา จริงๆจะซื้อชุดตรงกลางก็ได้นะ นี่นะครับ โอเค ข้างในก็จะเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็รีวิว 2 เรื่องนะครับ 3 เรื่องอ่ะ แต่อีกเรื่องหนึ่งไม่ได้แกะนะครับ ก็กล่องก็ 2 กล่องนี้ นะครับ นะครับ นี่ 2 กล่องนี้ที่มารีวิววันนี้นะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ฝาก Book Review Shop ด้วยนะครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อยากได้ยอดไลค์สัก 1,000 ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็ยอด sub สัก 1,000 คน ตอนนี้ 300 คนแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงมีอะไรน่าสนใจอีกก็จะมารีวิวอีกนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ครับ อันนี้ก็คือเขามาส่งเซต limited ก่อนนะครับ แต่ว่าผ้าแขวนเนี่ยเขามาส่งอีกวันหนึ่งตอนแรกว่าจะลงคลิปแล้วล่ะ แต่ว่า พอดีผ้าแขวนมาอีกวันหนึ่งก็เลยรอผ้าแขวนเพื่อจะมาตัดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็ได้ผ้าแขวนมาแล้วนะครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าห้องเรียนเนี่ยผมพยายามซื้อทุกเซตนะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าวันนั้นมีตังค์อ่ะก็คือจะซื้อเซตใหญ่สุด แต่ถ้าก็บอกตัวเองว่าถ้ามันมีผ้าแขวนอ่ะจะไม่ซื้อแล้ว เพราะว่ามันไม่รู้จะแขวนตรงไหนนะครับ แต่ที่เซตเนี้ยต้องเอาผ้าแขวนด้วยเพราะว่าเป็นเคนะครับ ก็เลยได้ผ้าแขวนมา แล้วก็รอบนี้มันเป็นแบบแนวนอนด้วย คือผมไม่มีผ้าแขวนแบบแนวนอนด้วยนะมันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็โอเคมากเลยนะ สำหรับผมนะเซตนี้นะครับ แล้วก็มีปกพิเศษนะครับ แล้วก็มี short story ด้วยนะครับ ก็คุ้มนะครับสำหรับคนที่ชอบนะ ผมว่าก็สั่งไปเถอะผ้าแขวน ถ้าใครอวยเคนะครับ เนี่ยมันผุนผวนแล้วแปลกๆเนาะใครที่เป็นกองอวยของเคนะครับ ก็ ซื้อเถอะนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเปิดอีกรอบนึงหลัง pre-order นะครับ ให้สั่งเพิ่มนะครับ ก็ใครที่ชอบก็สั่งประมาณ 1,400 นิดๆนะครับสำหรับผมได้ผ้าแขวนมันก็ราคามันก็เกินนั้นได้หนังสือด้วยได้ short story ด้วยได้การ์ดเคลียร์การ์ดด้วยนะครับ มันก็โอเคอยู่นะครับอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Book Review Shop หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ